ไปณบัลลังก์หลังเก่าพร้อมเพรียงกัน และเจ้าจะได้นั่งเมือง
ขอพระทัยพุทธเจ้าค่ะ
เมื่อสิงหานุวัฒน์ขอครองบัลลังก์
ขี้แพ้
กฤษดาจึงนัดพรุ่งนี้ไปที่บัลลังก์เก่าให้ทุกคนรู้ว่า สิงหานุวัฒน์จะขึ้นนั่งบัลลังก์เรื่องราวเป็นไงต่อไปท่านผู้ชมผู้เกียรติครับติดตามแน่นอนครับ
แน่แม่
ตายจริงพ่อคุณ
ถวายบังคม
ว้ายไม่ต้องไหว้แม่แล้วลูกเพราะต่อไปเนี่ยหนูคือกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินสินุโร
อันแน่นอน
บุคคลใดเนี่ยที่ไม่มีความสำคัญในแผ่นดินก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ให้เป็นเสนียดจันไรของเมืองนะล
ยิ่งโดยูเฉพาะไอ้พวกขี้แพ้
ก พี่คะ
คุยจบหรือยัง
จบแล้วพี่คะ
จบแล้วก็อยู่เฉยๆ
จุจังกินอาหารเม็ดไปหรือไงพ่อมึงอ่ะ
บัลลังก์แห่งนี้ สิงหานุวัฒน์ฟังพ่อให้ดีนะลูก
พุทธเจ้าค่ะ
ถ้าเจ้าขึ้น ไปนั่งบัลลังก์แห่งนี้ได้ เจ้าจะได้เป็นเจ้า แต่บัลลังก์แห่งนี้ ผู้บารมีเท่านั้นที่นั่งได้
ถ้าเช่นนั้นก็หม่อมฉันขอตัวขึ้นบัลลังก์เลยนะพุทธเจ้าค่ะ
เชิญ
ผมฉันรอดูความสำเร็จของพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
สิงหานุวัฒน์ขึ้นนั่งบัลลังก์ตามคำสั่งของราชบิดา กฤษดา
นั่งเลยลูก สง่างาม เดี๋ยวลูกฉันจะเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แล้ว ทำความเคารพกันให้รักให้งามลูก
ไอ้ทรลา
ไอ้หนู
ไอ้ทรราช
ทำไมล่ะลูก กระโดดลงมาทำไมลูก
แม่
เห็นฝนตกหน่อยจะจับกบเหรอลูกฮะ
ก็หม่อมฉันไม่ได้จับกบ
เอาแล้วโดดลงมาทำไมอ่ะ
ใครถีบก็หม่อมฉันไม่รู้
อุ๊ยตาย พูดอย่างนี้ขนลุกเลย บ้า พี่ริวต้องมาแล้วจิตสัมผัส ต้องมีพลังงานบางอย่างอยู่บนบัลลังก์ แม่ลืมไปลูก
ลืมอะไรพุทธเจ้าค่ะ
ลูกลืมไหว้สาเจ้าที่เจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาบรรพบุรุษของแผ่นดิน
โอ้เช่นนั้นเอง
ใช่ลูก
เดี๋ยวก็หม่อมฉันเนี่ยจะเรียกมาให้ทั้งหมดทั้งเมืองเลยนะพุทธเจ้าค่ะเสด็จแม่
เรียกทั้งหมดเพื่อจะได้
ถ้า
รู้ว่าลูกของแม่จะได้นั่งบัลลังก์แล้ว
ขอไทยพระเจ้าค่ะ
เอาลูกเอาเชิญ
ก็หม่อมฉันขอลองครั้งนะพุทธเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ขนาดไม่มีไม้นะมึง
เออ เอย ลูกขอ พนมขึ้นเหนือ เกต ทั้งผีเปรตผีพาย
สวยดิ เออ
ผีตายโหง
เชิญให้หมด
ลูกจะบน หัวหมูเน่า
เออ
และเล่าโรงผีตะโพง
ใครคือผีตะพง
หัวเยพับ
อ๋อผัวยายพับ
รถทับ
ตายตายไปซะเลย
พระเสื้อเมือง
เออเอา
กลางแกงในเมือง
เอาให้ลึก
จี้สติงเมือง
ไอ้ เห็นไหมเธอเนี่ยตื่นสติ
ถูพีชเมือง
นานถูพีชเข้ามา
ผู้ เรื่องฤทธิ์
เออเอา
ช่วยสถิต
เออ
บัลลังก์ให้นั่ง ได้
เฮ้ยไม่โดนเสีย
ทั้งกุ้งไก่
ระวังเป้าแตกลูก
เสือ เสือปลา พากันไป ถ้านั่งได้ จะระบำ รำแก้ง บน
เอาลูก
สิ่งเรียกว่ามีความพยายามที่จะ
เอ้ยเป็นไง
โอ้โหเอวดีซะด้วย
นั่งบัลลังก์ให้ได้
ตกมาจากกรมเลยลูกชายอ่ะ
เน้นด้วยเน้นด้วยเน้นเน้น
เน้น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 ลูก
เน้นควงโอ้
เอา
เออควรเยอะๆพง
เอา
โอ้โห
มีช้อนอีก
เจ้า เจ้า เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ยรอหน้ารอตาด้วยดูสิลูกชายฉันเองอะ
โอ้โห
ดูสิครับว่าจะนั่งได้หรือไม่
อ๋อ ลอยหน้าด้วยลอยหน้า
ด้วย
ลอย
ด้วยพงลอย
บารมีหรือ
ลอยลอย
หน้าด้วย
ไม่
เล่นหน้าเล่นตาลูกเล่นหน้าเล่นตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบเออเอา
เออเออเออ เออ เออ นั่งได้แน่นั่งได้แน่ ร้อยสาย
แม่ช่วยแม่ช่วย
อ้าวอ้าว
ดูสิว่าลูกกับแม่ใครจะมวยก่อนใคร โอ้โห
นี่มึงไม่ต้องมึงไม่ต้อง
แหมหน้าถีบให้ตกเวทีทั้งคู่
เจ้าเอ๊ะ เจ้า
อีแม่เริ่มหายใจไม่ทันแล้ว
เลยเที่ยง เลยเที่ยงคืนยังไม่เลิกตอแหลนะแม่
แม่เองลูก อ่ะอ่ะเกาะดีๆลูก
รู้ว่ารู้ว่า
เอาโอ้ โอ้มีเหลียว
มองดีๆมองดีๆลอยแน่
เกาะให้แน่น เกาะให้แน่น
เอา เอา เกาะไว้ลูกเกาะไว้เกาะไว้ เกาะไว้ลูกเกาะไว้
เกาะให้แน่น เห็นไหม
เกาะไว้ลูกเกาะไว้
เออเกาะให้แน่น
ล้างไว้เลยล้างไว้เอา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 ลูก
เออเออ เออเกาะให้แน่น
ล้างไว้เอาเกาะไว้ลูก เออเอาเอาให้แน่หนูเอาเอา เอา ฮะเอาลูกเกาะไว้เกาะไว้อย่าลูกอย่าอย่าลูกอย่า
บอกไว้ผม
เอาอีกหน่อยขาเกี่ยวไว้ก็ได้ลูก
เออ
เดี๋ยวไว้ผม
เกี่ยวไว้ลูก
เหนียวเหลือเกิน
ดอกโคราช
ไอ้ทอลาล่า
สุดพลังแล้วจริงๆว่าคุณของแม่
พระองค์
เป็นไง
นั่งไม่ได้
ทำไมนั่งไม่ได้เรา
ยังไง
มีตัวแทน
ยังมีเหรอ
ยังมี
นั่งได้
รับรอง
อ่ะอนุญาตอีกครั้งหนึ่ง
หนูเอ้ย นี่สิ
ยังไงอะ
อิงนั่นแหละมา อิงอะ
อะไรแม่
นั่งบัลลังก์ให้แม่หน่อย
ฮะ
อย่าให้เสียสิ
อืม
เอ็งนั่งลังนั่งบัลลังก์ให้แม่นะเอ็งลองดูก่อน ผีอาจจะกลัวเอ็งแล้วทำให้นั่งได้ เชื่อแม่ถ้าเอ็งนั่งได้ปุ๊บ เอ็งโอนบัลลังก์มาให้แม่แล้วเดี๋ยวแม่ให้ตังค์
โอนกันได้ด้วยเหรอ
เออเคแบงค์ เอาลูก
บัลลังก์บ้าอะไรใส่ใส่เคแบงค์
ฉันติดอย่างเดียวแม่
ติดอะไร
ฉันไม่มีจีสติง
มันไม่ต้องจีสติงแล้วรุ่นเนี้ย
โอ้ไม่ต้อง
โอ้ยต้องจะโชว์จังแม่คุณเอ้ย เพื่อแม่
อีนั่นก็พร้อมทุกชุดแล้วเกิน
เอาสิ มันไม่ได้ไง
ไม่หนูไม่ไหว
หนูไม่ไหว
พ่อแม่พ่อแม่ ยังไงขอขอมีตังค์สักสองบาทไหม
ทำไมอ่ะ
ไปซื้อวิโก้ที่เฮียนี่หน่อย โอ้โหคนทะเลออกตูดแล้ว
โอ้ย เนี่ย
เฮียมึงตังอะไรกับกูอีกนะ
อันนี้
นี่
นี่
แม่
นะ
ไอ้นี่ช่วยได้
ไอ้เนี่ยเหรอ
ใช่
ให้ทำอะไรครับ
นั่งบัลลังก์ให้แม่หน่อย
ให้ผมนั่งบัลลังก์ให้
เออนั่งบัลลังก์ให้แม่หน่อยนะแม่คิดว่ามันต้องมีคนใดคนหนึ่งในที่นี้แหละนั่งได้ ถ้านั่งบัลลังก์ได้ โอนผ่านเคแบงค์มาให้แม่เดี๋ยวแม่ให้ตังค์กินขนม
บัลลังก์ใส่เคแบงค์ได้ด้วยเหรอแม่
ได้ได้เอาลองก่อนดิ
เพื่อแม่เดี๋ยวผมจัดให้
เอาเลย
รัวมอนยาว
ลักษณะไม่น่าแอค
เอามาไอ้สัตว์
ให้
เอามา แห่เฮียแล้ว
เฮ้ยนี่มันริ้วจิตสัมผัสที่ว่า
ริ้วเฮียริ้วไม่รูปร่างนี่หรอก ริ้วรูปร่างผมมาลุมเสียงกูเหรอนั่งลง
มึงมองเห็นกูได้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแทงด้วยมีดหมาเดี๋ยวก่อน
มีดหมอ
เออขอบใจช้าแล้วมึงอะ เห็นเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
ทุกคนไม่เห็นมึงเห็นได้ยังไง
เห็นตั้งแต่ทีแรกแล้ว โอ้โห นี่เป็นผีเฮี้ยนหรือไงเนี่ยฮะ
เออ
เที่ยวไล่ถีบเขาไปทั่วเลยเนี่ย
กูหวงบัลลังก์แห่งนี้
หวงบัลลังก์
เออ
แต่ก็เป็นเจ้าของบัลลังก์
เออ
เดี๋ยวตอนขากลับเอาบัลลังก์มึงใส่รถไปด้วยนะ มึงไม่ต้องเอากลับรถเวทีนะ
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องเป็นเจ้าของบัลลังก์
เออ
ที่โมโหที่ถามจริงโมโหอะไรนั่งคุยกันดีๆ
โมโหลูกหลาน
ทำไม
ไม่เคยทำบุญใส่บาตรไปให้เลย
รู้ได้ไงเขาทำให้ตลอด
ให้ยังไง
เขาทำบุญใส่บาตรไปให้
ยังไง
อ้าวเวลาจะใส่บาตรทุกอย่างมันต้องมีขั้นตอนพระต้องเอากับข้าวกลับวัดใช่ไหม
เออ กูไม่เคยได้กินเลย
พอถึงวัดพระต้องฉันก่อน
อ๋อพระฉัน
ใช่
แล้วถึงจะมากู
เณรฉันต่อ
อ้าว ถ้าเณรฉันแล้วถึงจะมากู
ชีฉันต่อ
พอทีฉันแล้วก็กู
เด็กวัด
แล้วก็กู
หมา
เฮ้ย
น่ะจะเหลือถึงมึงไหม
กู กูไม่กิน
เอางี้เอางี้คุยกันเลยเดี๋ยวติดสินบนผีเลย
เออ
นี่ลองดูดิในเนี้ยใครมีบารมีพอได้นั่งบัลลังก์ได้
มีคนหนึ่ง
มีใคร
ชี้ไม่ได้ผี
เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวถ้าเกิดถูกใจเดี๋ยวให้เครื่องเส้นเต็มที่เลย
จริงนะ
เก่งเนี่ย
มีคนหนึ่ง
ใครไหน
คนนู้น
คนไหน
โน่ เนี่ย
องค์นี้เหรอ
เออ
ถ้าองค์นี้ได้นะ นั่งได้อยากได้อะไรบอกเดี๋ยวถวายให้
จริงนะ
เก่งสิ
ไก่ต้ม
เอาไก่ต้มเหรอ
เออ
มักน้อยแท้
กูอยากกินตูดไก่
เอา
เอาเอาไก่ต้มที่ตูดใหญ่ๆ
จะเอาตูด
เออ
โอ้ถ้าเอาตูดไม่ต้องใช้ไก่หรอกอีฉัดก็อยู่ ได้อยู่อีฉัดไหนอีเวนลุกฟับอยู่เลย
นี่เฮียมึงมึงประคองร่างตัวเองให้อยู่เหอะ
เอาตูดไก่
โอ้โหเดินกระท่อนกระแท่น
เออ
เนี่ยที่นี่คุยเรื่องตูดไม่ได้ไวทุกตัว ตูดตูดปั๊บ โอ้โหแต่ตูดตัวนี้ไม่อย่าเอานะ
ทำไม
ตูดมันเบียด เดี๋ยวเจ็บ เอาตูดเอาตูด
เอ
อะไรอีกเดี๋ยวจัดให้เลยไก่ตัวใหญ่ๆสองตัว
อ เอาเอาน้ำด้วย
เอาน้ำด้วยเอาเอาขนมก่อนไหมเอาขนมก่อนไหม
น้ำอยากกิน ขนม
เอาขนมไหม
ขนมหวานใช่ไหม
เอาขนมหวานเอาไหม
ไอ้นั่นเลยลอดช่อง
ลอดช่อง
เอาแบบลอดช่องวัดเกตเนี่ย
เออ
กูกินแล้วรู้สึกยังไงเลย
ยังไง
กิ้วกิ้ว
ลิ้นแข็งแล้วนะเราอะลิ้นเริ่มไม่ไปแล้วนะเอาลอดช่องใช่ไหม
เออ
มันจะกริ้วกริ้วอย่างเงี้ยเนี่ยหัดใช้ลิ้นบ้างนะจะได้ลิ้นคล่องๆเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
เอาน้ำ
เอาน้ำน้ำอะไร
น้ำที่อยู่ในเซเว่นน่ะ
น้ำในเซเว่นเอาอะไรน้ำอะไรเยอะแยะ
โออีปิ
เฮ้ยโออิชิ ไม่ทำกินได้ยังไงล่ะเหนียวแต่หา
ไอที่ของอีปิตันน่ะ
อิชิตัน มึงนี่วนเวียนอยู่กับปีนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวถ้าเกิดนั่งได้เดี๋ยวจะถวายให้
จริงนะ
กลับไป กลับไป
โอเค
โอ้ผีโอเคด้วย ผีดีๆนะเดี๋ยวเราตก โอ้ย โอ้โหนั่งไม่ได้หมอแม่ร้อนไหมคะ โอ้นั่งไม่ได้ ไม่ไหวร้อน ทนไม่ไหว
มึงนั่งไม่ได้เหรอวะ
ที่ผายนั่งตั้งนาน
สันโตส กูขอถามหน่อยเถอะ มึงคิดว่า คนไหนจะนั่งได้วะ
อุ้ยเหลืออยู่คนเดียวแล้วนั่งรออยู่ตรงนู้น
นั่งรังสรรค์เลยเหรอ
ตัดเลย
ไม่มีใครนั่งบัลลังก์นี้ได้ เหลือคนเดียว นางรังสรรค์
พระเจ้าค่ะ
ลองนั่งบัลลังก์หน่อยสิลูก
เสด็จพ่อไม่เป็นไรหรอกพระเจ้าค่ะกล้าหม่อมฉันไม่อยากจะได้หรอกหม่อมฉันกลัวพระเจ้าค่ะ
นี่คือคำสั่ง นั่งลูก
แล้วเสียงสัตว์ อธิษฐาน อธิษฐานด้วยทันใด หากมีบุญ ดังว่าไว้ จงช่วยดล
ตัวช่วยกฤษดาตัวท้ายคือนารังสรรค์
โชคดีนะลูก
กฤษดาสั่งให้นารังสรรค์นั้นขึ้นบัลลังก์ ตามคำสั่งเสด็จราชบิดานารังสรรค์ จึงขึ้นนั่ง บัลลังก์ ดูซิว่านารังสรรค์จะขึ้นบัลลังก์ได้หรือไม่ติดตามชมนะครับ วันพรุ่งนี้ทำการแสดงที่วัดกระดานบ้านนานครนายกนะครับ ดูสิครับว่านารังสรรค์นั้นจะนั่งบัลลังก์ได้หรือไม่
สง่างามมาก
นารังสรรค์ขึ้นประทับบนบัลลังก์แล้ว
เฮ้ย จะแดกไม่ตูดอ่ะ
นี่ใคร
อ้าวหลานมึงไงมึงจำไม่ได้เหรอ
ณรังสรรค์
เออ
หลานกูเอง
เออ
ไม่ถีบหรอกคนนี้ไม่ถีบ
แหมเงื้อมาแต่ไกลแล้วมึงอ่ะ
ณรังสรรค์หลานปู่บัลลังก์แห่งนี้ปู่เก็บเอาไว้ให้เจ้าเป็นผู้ครอบครองขอให้เจ้าครองบัลลังก์ด้วยทศพิธราชธรรมเอาไว้เจอกันชาติหน้า ส่วนชาตินี้ปู่ลาก่อน
โชคดีเจอกันทางสามแพร่ง นั่งได้ยังอ่ะ
นางรังสรรค์ นั่งได้นะลูก
สามนั่งได้
โอ้
ขอได้ชะ
ลูกนั่งได้จริงๆ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่าขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเดี๋ยวนะพี่ค่ะ
ทำอะไร
ลุงครับลิเกเราสนุกไหมถ้าลิเกเราสนุกงานหน้ามีงานหาลิเกก็ได้ นั่งเหมือนคนดูยังไงไม่รู้กูนึกว่าท่านผู้ชมมานั่งอยู่
ข้าราชการ
เอกอัครราชทูตอันนี้คือเอกอัครราชทูตเหรอ
มึงนี่
นั่งเหมือนคนดูเลย
ราชบุตรขุนพันธ์
นั่งเหมือนจะต้องจะหางาน
คงประจักษ์แก่สายตาแล้วสินะ
เออประจักษ์แล้วพี่ค่ะ
น่ารังสรรค์
ทำสัญญาเลยไหมเจ้าคะ
นั่งบัลลังก์แห่งนี้ได้ เจ้า จะต้องเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ ขอให้เจ้าปกครองประชาราษฎรในทศพิธราชธรรม วันรังนี้ พ่อขอมอบให้เจ้า โชคดีลูก
รับด้วยเกล้า
กฤษดามอบบัลลังก์ให้กับนารังสรรค์
จะปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรม
ครอง ราชบัลลังก์แด่พระองค์ต่อไป
ดีใจด้วย
จำไว้นะลูกนะ อะไรที่มันเป็นของเรา มันก็เป็นของเราอยู่วันยังค่ำ ส่วนอะไรที่มันไม่ใช่ มันก็ไม่เหมือนใช่ โอเคนะลูก
ทุกอย่างลงเอยและลงตัวเมื่อนรสันนั้นได้ครองราชย์แทนกษัตริย์กฤษดา
ไอ้ราชครูรัติการ ศพต่อไป คือมึง
แต่ความแค้นนรังสรรค์อยู่ที่ราชครู
เห็นไหม
จึงนำความ
มัน พยองเลยก็ของฉันอ่ะแม่รู้
รักของตัวเองนั้นไปบอกกับน้องชาย
แม่เห็นไม่ต้องกลัวนะลูก
สิงหานุวัฒน์
มันนั่งบัลลังก์ได้สักวันมันก็ต้องร่วงจากบัลลังก์ได้ตราบใดที่แม่ยังมีลมหายใจอยู่กษัตริย์แห่งสินุโล คือสิงหานุวัฒน์เพียงผู้เดียว
ที่โรชินียังมีความแค้นอยู่ปลอบใจลูก
แปลกใจไหมคะ
นันทยาเห็นลูกได้ครองราชบัลลังก์ก็มีความสุขดี
บอกตรงๆ ผู้ชายที่ชื่อรัติการ มีท่าทางแปลกๆเหมือนคนเคยรู้จักกัน ทำบ้าอะไรเนี่ย ตบหน้าฉันทำไม
ทำไม
อย่าคิดนะ ว่าตัวเองเป็นที่รัก ของเจ้าพี่กฤษดา และจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ
ตบหน้ามันยังน้อยไป กับคนสันดานอย่างเธอเนี่ย เธอนึกให้ดีสิ เธอจำผัวเก่าเธอไม่ได้ยังไงฮานันทยา
ท่านพูดอะไร เราไม่เข้าใจ สวามีของเรา คือเจ้าพี่กฤษดาคนเดียวเท่านั้น
กฤษดาคนเดียว นันทยา ใจมึงมีแค่ไอ้กฤษดาคนเดียวเหรอ มึงหันมามองหน้ากูสินันทยา มึงมองหน้ากู มองหน้ากู
นัทยาเริ่มจับได้
เจ้าพี่ เจ้าพี่พาดอน
นี่คือคนที่เธอรักคนแรกคือพาราดอน
เจ้าพี่ เจ้าพี่จริงๆด้วย เจ้าพี่ไหมคะ
มึงยังจำกูได้อยู่เหรออีนันทยา มึงยังจำผู้ชายที่ชื่อพลาดอนได้อีกเหรออีนันทยา
เจ้าพี่จริงๆ
กูยังไม่ตาย
เจ้าพี่ยังไม่ตาย
ใช่กูยังไม่ตาย
เจ้าพี่รู้ไหม ผมฉันเฝ้ารอวันนี้มาตลอดชีวิต วันที่ผมฉันจะได้เจอเจ้าพี่ ผมฉันไม่คิดเลย ว่าเจ้าพี่จะยังมีชีวิตอยู่เจ้าพี่ เจ้าพี่
นันทยาเอ้ย สิ่งที่เจ้าพูด กับการเป็นอยู่ที่พี่เห็น ทำไมมันช่างต่างกันเหลือเกิน เจ้ามียศถาบรรดาศักดิ์ เจ้ามีความสุขอยู่กับผัวเจ้า เจ้ารู้ไหมพี่ไปเจออะไรมาบ้าง พี่ไปเจออะไรมาบ้างเจ้ารู้ไหม ไอ้กฤษดามันหลอกพี่ไปฆ่าในป่า แต่มันทำไม่สำเร็จ พี่จนตอกลัก กระโดดเหว จะฆ่าตัวตาย แต่กูไม่ตาย ไม่รู้ว่าเวรซัดกรรมซัดอะไร ที่ทำให้กู ต้องลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วมาเจอว่าพ่อกูตาย แล้วเมียกูคือมึงอีนัทยาแซมสุวรรณกฤษดาน้องชายของกูอย่างนั้นเหรอวะ
เจ้าพี่ฟังผมฉันก่อน วันนั้นที่เจ้าพี่ไปของช้าง ผมฉันรอเจ้าพี่กลับมาแต่เจ้าพี่ก็ไม่มา เสด็จพ่อยกหม่อมฉันให้แต่งงานกับเจ้าพี่กฤษดา เจ้าพี่จำได้ไหม ของขวัญที่หม่อมฉันบอกว่าจะมอบให้ ของขวัญชิ้นนั้น ก็คือนารังสรรค์นะเบคะ
แรงสาร
นารังสรรค์คือลูกของเรานะเบคะเจ้าพี่
จริงนะนันทยา
หม่อมฉันรอเจ้าพี่มาตลอดชีวิต เจ้าพี่อภัยให้หม่อมฉันนะ
ไอ้รัติการ ไอ้รัติการ
นารสังมาเห็นราชกุลติการกำลังกอดอยู่กับแม่
ไอ้ชายชั่ว เสด็จแม่
นารังสรรค์
รับไม่ได้ครับ
ฟังแม่ก่อนนะลูก
เสด็จแม่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
นารังสรรค์
ดูหรือไอ้รัตติการ มาทำสันดานเจ้าชู้
ใจเย็นๆก่อนนะลูก
มาอวดเก่ง ว่าเป็นครู ให้คนเขารู้ กันทั่ว
เจ้าพี่
แม่ก็ร้ายเหลือทน
รังสรรค์
ไปคบไอ้คน ป่าเถื่อน
ฟังแม่ก่อน
เหมือนเมฆดำล้ำเลือนพา ให้เดือนสลวง
จงหยุดฟัง นรังสรรค์
ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
อย่าหุนหัน เครื่องคุณ เขา คือผู้ มีพระคุณ ควรเทิดทูนเหนือหัว ลูก
อันตัวเรา ไม่เคยคิด
ฟังแม่ก่อนนะลูก
ใจเย็นก่อน
ใจเย็นๆก่อนนะลูกนะ มันไม่ใช่อย่างที่ลูกคิด
อันตัวข้า พาลโดน ไม่อยากจะโยนอดีต ว่าตัวเรา ไม่เคยคิด ว่าใครผิด ใครชั่ว ต่อไปรังสรรค์ จะขอถิ่นจะได้เป็นชิ้นเบอร์ชัวร์กูจะตัดหัวของมึง
นรังสรรค์
แล้วเสียประจานไว้หน้ามึง
เจ้าพี่
น่ารังสรรค์ไม่ฟัง
ฟังแม่ก่อนนะลูก
ฉันไม่ฟัง
อะไรทั้งนั้น
อย่าน
เสด็จแม่
ด้วย
รังสรรค์
ถอยไป
ความโมโห
นรังสรรค์
หรือของเข้าตัวเองและจะฆ่าแม่
อย่านะลูก นรังสรรค์
แต่ว่าดูสิครับว่าพ่อกับลูกนั้น
เจ้าพี่ นรังสรรค์
จะคุยกันรู้เรื่องไหม
อย่า ฟังแม่ก่อนอย่าทำแบบนี้นะลูก
ฉันบอกให้ถอยไปไง
ท่านผู้ชมครับ
นรังสรรค์ เจ้าพี่
มึง
อย่า
จะอยู่เลย
อย่า
เวลาการแสดงนั้นหมดลงพอดีครับผู้ชมเกียรติครับ